พี่ๆทุกท่านครับ นี่ วันนี้พี่เพชรก็เดินออกกำลังกายเด้อ หลังจากเมื่อเช้าทำคลิปไปหนึ่งคลิปนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็นู่นน่ะ บรรยากาศ สำหรับเช้าวันนี้เด้อนี่ก็น่าจะประมาณนี้แหละพี่ๆทุกท่าน มืดตึ๊บมาอากาศแบบนี้ ฟ้าครึ้มแบบนี้ก็น่าจะ ทั้งวันแหละวันนี้ดูบรรยากาศรอบๆยังนู่นนะ ฟ้ายังเป็นน้ำอยู่เลย นั่นแหละก็ดีตกมาจะได้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น นี่ ตอนนี้พี่เพชรก็ออกเดิน ดูต้นมงต้นไม้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยเพราะว่าถ้า กินยาแล้วไม่เดินออกกำลังกายเดี๋ยวมันจะทำให้เรา <coughs> ร่างกายมันไม่ขยับเขยื้อน <coughs> นี่ สิ่งสำคัญก็คือนี่ ต้นทองอุไรที่มาจาก บ้าน <coughs> เก่าไม่ใช่บ้านเก่าอันนั้นไม่ใช่บ้าน คือที่เก่านั่นเองนี่เห็นไหม นางก็ ผลิดอกออกใบ ขึ้นซะต้นจาก มาแรกๆต้น <coughs> เท่านี้แหละพี่ๆมาแรกๆต้นเท่านี้ ตอนนี้นางก็สูงจนท่วมหัวแล้วท่วม สายไฟแล้วนางก็นี่เห็นไหม ผลิดอกออกใบเต็มต้นสามสี่ต้นอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงหน้า ลานจอดของเรานี่เห็นไหมบรรยากาศช่วงเช้าๆก็จะประมาณนี้ พี่เพชรก็ออกเดินออกกำลังกาย ดูต้นมงต้นไม้ต้นไหนมั่ง ที่มัน ชำรุด ที่มัน <coughs> ขาดน้ำนี่เราก็จะมาดูสำรวจดูเพราะพี่เพชรไม่ได้ออกมาหลายวันแล้ว ตอนนี้ช่วงเช้าก็จะประมาณนี้เลยพี่เพชรท่าน นี่วันนี้ก็ ออกกำลังกายร่างกายเราจะได้สดชื่นอืม บรรยากาศตรงสวนหย่อม ตรงโซน แถวหน้าห้องน้ำ ก็จะประมาณนี้ ไม่ได้มาหลายวันเลย นี่เพราะว่า นี่เห็นไหมต้นมงต้นไม้แต่ละต้นพี่เพชรก็โอ้ย ไม่ได้มาหลายวันแตนขึ้นมาทำรังอีกแล้ว นี่ เห็นไหมพี่ๆทุกท่านนะเห็นไหมนะ นั่นแหละนั่นแหละคือรังแตน นั่นแหละมาทำรังอีกแล้ว เข้าไปดูก่อนที่รังใหญ่ไหม โอ้นางก็รังใหญ่อยู่เด้นะ เดี๋ยวจะบอกพ่อจันให้พ่อจันเอาออกให้หน่อย นี่มาแล้วนี่แตนไหมนี่ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งรังพี่ นี่ตรงสามเหลี่ยมนะเห็นไหมนะ อันนั้นก็อีกหนึ่งรัง โอ้ยเป็นอย่างคือหมักไม่เห็ดห้างอยู่จังสี่แท้ นี่ถ้าเจ้าไปทำรังอยู่บนยอดไม้สูงๆนู้นนะเจ้าอยากจะอยู่เจ้าก็อยู่ไปโลดนี่ อันนี้เจ้ามาทำรังตรง หน้าห้องน้ำคนเข้าคนออก เผื่อมีลูกค้ามาเข้าออกมันไม่สะดวกเด้เนี่ย เจ้ามาทำรังตัวนี้ก็โอ้ แทนที่จะไปอยู่ต้นไม้สูงๆต้นไม้สูงๆเยอะแยะมากมาย ไม่ไปบ่ไปกัน ไม่เห็ด มาทำรังตรงนี้มันก็ไม่สะดวกแล้ว ไม่โอเค ว่ามีคนจมจมให้แตนละบาดนี้ จมให้แตนจมให้ ต่อละ นี่พี่เพชรออกสำรวจดูเด้อนี่ นานแล้วหลายวันแล้วไม่ได้ออกมา มาดูต้นหมอกต้นไม้แล้วว่าเป็นยังไงมั่ง ดูต้นไม้ดูพริก ดูผลไม้รากไม้ที่เราปลูกไว้ นี่เห็นปะ โอเค นี่อันนี้คือต้นสตอ สตอที่พี่เพชรปลูกไว้เด้อนี่ แม่นางก็ต้นโตแล้ว นี่ เห็นไหมใบเบ้อเร่อเลยตอนแรกมาต้นนิดเดียวต้นสตอ สตออะไรไม่รู้เขาบอกสตอก็สตอก็เลยเอามาปลูกไว้ นี่ส่วนด้านโน้นก็มะละกอ นี่มะม่วงเราหมดไปรุ่นหนึ่งแล้ว นี่ส่วนด้านโน้นก็นู่นนะ พริกก็เต็มต้นอีกแล้วไม่ได้ออกมาหลายวันนั่นเห็นไหม แนวนั้นคือแนวพริก เต็มต้นเลยนะโอ้เดี๋ยวค่อยออกมาเก็บ เดี๋ยวก่อนรอก่อนแป๊บ นี่ก็ กองไส้เป็ดของเรา ดูต้นมงต้นไม้สักก่อน อืม ถ้าแข็งแรงแล้วก็โอเคเดี๋ยวจะมาปรับตัดแต่งดูแลกัน นี่เห็นไหม โอ้ เหี่ยวเฉา ไปตามนั่นโอ้เหงือดไหล ดูแลมาดีๆแท้ๆไม่ได้ออกมาหลายวันเหี่ยวทั้งนั้น อืม ดู ดูดูดูสักก่อนดู นี่ อย่างวะ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจ้าไปแล้วบ๊ายบาย